ทำ digital marketing เนี่ยนะเทคนิคง่ายๆอันหนึ่งนะที่จะทำให้เราแบบขายได้เพิ่มนะ conversion เพิ่มขึ้นเนี่ยนะโดยเฉพาะเราทำการตลาดในไทยก็คือ เราแค่ใส่ปุ่มนะ call to action นะครับปุ่ม add line ปุ่ม inbox ปุ่มเบอร์โทรนะครับเป็นปุ่มใหญ่ๆ ใส่เข้าไปในหน้าเว็บเราเนี่ยเนี่ยเราทำแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นก็ช่วยแล้วนะนะเพราะว่าคือมันต้องทำให้ง่ายต่อต่อลูกค้าถูกไหมการที่เราแบบใส่ปุ่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับปรากฏให้เห็นชัดๆเนี่ยนะครับนะลูกค้าเห็นปุ๊บก็กด add line ได้เลยนะครับตัวตัว sales page เนี่ยนะครับที่อาจารย์ในระบบของ Ran for You เนี่ยที่อาจารย์ทำไว้ให้นะตอนนี้ก็สามารถใส่ปุ่ม call to action นะครับนะปุ่ม add line ปุ่ม inbox ปุ่มเบอร์โทรเนี่ยง่ายๆได้เลย เดี๋ยวอาจารย์ลองทำให้ดูนะครับนะเราก็เข้าเข้าระบบของอาจารย์เนาะก็เข้าตามลิงก์นะ ran for you dot com ใช่ไหมทับแอปเนี่ยนะนะ https colon ทับทับนะ www i l x สี่ตัว u com แล้วก็ slash app เนี่ยนะครับนะก็เข้าไปลิงก์นี้นะเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้ามันขึ้นให้เราล็อกอินด้วย Facebook เราก็ล็อกอินก่อนเนะนะครับถ้าเรายังไม่เคยใช้ระบบของอาจารย์เลยที่เป็นระบบตัวเว็บไซต์นะครับที่มันสามารถสร้างเว็บใช่ไหมสร้าง sales page นะแบบอัตโนมัติง่ายๆเลยนะแบบไวๆนะจากการที่เรามี Facebook Page อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาสร้างใช่ไหมนะครับตัวหน้าเว็บอะ sales page ได้เลยนะใช้ระบบของอาจารย์ อันนี้อาจารย์เปิดไม่มีอะไรนะเปิดตัวหน้าเว็บนะครับที่เป็น sales page อันนึงนะนะครับระบบของอาจารย์เนี่ยเราสร้างเว็บขึ้นมาได้ใช่ไหมจากตัว Facebook Page เนี่ยพอเราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีนะครับให้เราสามารถแบบกดเข้าไปจัดการข้อมูลในหน้าเว็บเราได้นะครับอันนี้อาจารย์ก็คลิกเข้าไปนะที่เป็นแบบเปิดตัวเว็บไซต์นะครับไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าใครยังยังไม่เคยเข้าไปใช้งานเนี่ยเนี่ยลองไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้อาจารย์มีหลายคลิปนะที่อธิบายวิธีการใช้ตัว sales page นะอธิบายเทคนิคในการเอา sales page เนี่ยมาช่วยในการแบบเพิ่มยอดขายใน Facebook นะนะเราทำการตลาดด้วย Facebook เนี่ยนะครับการที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยมันช่วยนะมันช่วยอย่างเช่นเอามา track event เอามาวัดผลพิเศษเนี่ยนะนะเพราะปกติเราทำการตลาดผ่าน Facebook Page อย่างเดียวเนี่ยนะบางทีการเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่สุดนะครับนะบางอย่างมันจะเก็บไม่ได้นะครับแต่การที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยมันจะเก็บได้ลึกขึ้นนะสามารถใช้ในการแบบคัดคนเนี่ยที่มันสนใจตัวสินค้าเราเนี่ยนะอาจารย์พูดอยู่เสมอนะว่าการทำการตลาดเนี่ยนะดิจิตอลเนี่ยนะลูกค้าเห็นโฆษณาแค่ตัวเดียวเนี่ยยังไม่ซื้อหรอกนะเทคนิคในการที่จะทำให้เกิดยอดขายได้จริงเนี่ยนะนะไม่ว่าเราจะทำโฆษณาผ่านไอโซเชียลหรือผ่านแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ Facebook ไอ จี Google YouTube เนี่ยนะมันต้องมีการทำโฆษณาต่อเนื่องหลายตัวสร้างเป็น funnel ขึ้นมานะครับให้ลูกค้าเห็น ad ตัวแรก ลูกค้าเห็น ad ตัวแรกไปเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่สนใจตัวสินค้าเรานะเราจะมีการคัดเอาเฉพาะคนที่สนใจเก็บเอาไว้ จากนั้นก็เอาคนที่สนใจเนี่ยนะครับเอาเฉพาะคนที่สนใจเนี่ยมาทำโฆษณาต่อเนื่องให้เห็น ad ตัวที่สองตัวที่สามนะจนเขาแบบเรียนรู้ครบใช่ไหมนะตัดสินใจซื้อสินค้าเราติดต่อเข้ามาสอบถามเนี่ยนะนะส่วนไอ้คนที่มันไม่สนใจเนี่ยเราก็คัดทิ้งไปด้วยนะครับ นะแต่วันนี้ที่อาจารย์จะมาพูดเนี่ยก็คือตัว sales page เนี่ยเนี่ยอาจารย์มีแบบเพิ่มปุ่ม นะที่ว่าเราสามารถไปสร้างปุ่มใช่ไหมที่เป็นปุ่มปุ่ม call to action เนี่ยปุ่ม add line ให้ลูกค้ากด add line ง่ายๆ กด inbox ง่ายๆนะครับ ไอ้อย่างไอ้อย่างสมมุติว่านะครับอันนี้หน้า sales page ตัวนี้นะ นะครับอ่าอย่าง สมมุติใต้รูปนี้นะใต้รูปนี้เนี่ยนะที่เป็นวิวใช่ไหมอ่าโต๊ะดินเนอร์เนี่ยนะล่องเรือดินเนอร์นะนะใคร ยังไม่เคยไปล่องเรือก็ลองไปดูได้นะครับช่วงนี้บรรยากาศดีนะครับไฟสวยด้วยนะไอคอนสยามก็จัดไฟสวยนะอากาศช่วงนี้ก็เย็นขึ้นมาด้วยนะนะดีมากเลยช่วงนี้อาจารย์ก็ขายดีแบบดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยอาจารย์ลองเปิด ไลน์ เห็นไหมให้ดูเนี่ยนะ เนี่ยอันนี้วันนี้เนี่ยปกติวันอาทิตย์นี่ยอดขายจะน้อยกว่านะถ้าวันจันทร์วันอังคารเนี่ยวัน วันเสาร์อาทิตย์บางทีลูกค้าแบบบางทีออนไลน์น้อยกว่าเพราะเขาออกไปข้างนอกนะแต่วันปกติเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยเนี่ยลูกค้าจะ add ไลน์ inbox เยอะกว่า อันนี้แชทเนี่ย แชทที่ลูกค้าแบบแชทเข้ามานี่วันอาทิตย์เนาะ นี่ยังถือว่าน้อยนะ นะครับ นี่ยังถือว่าน้อยนะครับ เนี่ยมีทุกชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเป็นสิบคนเนี่ยนะครับ เพียบเลยนี่ยังไม่หมดเลยนะถ่ายให้ดูเนี่ย นะครับ เนี่ย ถ้าดูในถ้าดูใน inbox inbox ก็เยอะอยู่เหมือนกัน เยอะอยู่เหมือนกันที่แบบ inbox ส่งข้อความเข้ามาเนาะอันนี้อันนี้ใน inbox นะครับ inbox ก็ใช้ได้นะ นะครับของอาจารย์บางทีอาจารย์เน้นให้ลูกค้า add ไลน์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคนที่แบบลูกค้าทักมาในไลน์เนี่ยนะครับบางทีมันจะเยอะกว่านะในนี้ Facebook มันค้างๆแล้วโหลดไม่ขึ้นนะครับ อาจารย์ใช้งบโฆษณาเนี่ยนะครับการตลาดผ่านใน Facebook เนี่ยวันหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยได้คน inbox add ไลน์รวมๆกันเนี่ยนะวันหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณสักร้อยคนนะครับ โอเคให้ดูคร่าวๆนะอันนี้ของวันนี้ บางที Facebook มันเวลาเปิดเข้าไปเนี่ยแชทเยอะๆมันจะโหลดช้าหน่อย นี่เพียบเลยนะนี่ของวันนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่หมดเลย โอเคนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อกี้ว่าจะทำให้ดูดูไหม เนี่ยว่าเอ้ย เราอยากจะให้ตัวใต้รูปนี้นะมีปุ่ม นะปุ่ม add line นะครับก็ง่ายๆเลยครับระบบเว็บของอาจารย์เนี่ยนะเราสามารถเพิ่มเนื้อหาใหม่ใช่ไหมสมมติเราต้องการเพิ่มรูปปุ่ม add line เข้าไปไอ้ใต้รูปนี้นะเราก็แค่คลิกไปที่เพิ่มเนื้อหาใหม่แล้วเราก็เลือกใช่ไหม ปุ่ม add line ได้เลยเนี่ยปุ่มคลิก add line ก็กดได้เลย นะครับ นะคลิกไปเห็นไหมได้ละเนี่ยแค่นี้เองได้ปุ่ม add line มาแล้วนะครับเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวลูกค้าเปิดเข้ามาที่หน้าเว็บตัวนี้นะมันก็จะมีปุ่ม add line กดเข้าไปได้เลยง่ายๆนะครับ นะ อ่าหรือเราอยากจะใส่เป็นปุ่ม inbox ก็ได้นะอ่าสมมติรูปนี้เนี่ยรูปนี้อาจารย์มีการแบบเปรียบเทียบให้เห็นนะหลักจิตวิทยาการขายอันหนึ่งเนี่ยก็คือ เวลาที่เราจะทำให้ลูกค้าสนใจเนี่ยในงานโฆษณาเราใน ad เราเนี่ยนะครับเราต้องมีการเปรียบเทียบให้เห็น นะแต่นี้อาจารย์แบบเหมือนเปรียบเทียบแบบเป็นรูปเดียวนะแค่เขียนบอกว่าเรือเราเนี่ย River Star Princess เนี่ยเรือของอาจารย์เนี่ยที่ทำเนี่ยเนี่ยมันเป็นเรือนะครับขนาดไม่ใหญ่ นะครับซึ่งมันเป็นมันเหมือนจะเป็นจุดด้อยนะเรือขนาดไม่ใหญ่เนี่ยนะครับเพราะเรือลำอื่นเนี่ยบางทีเขาจะใหญ่กว่าสามชั้นแบบหลายหกร้อยที่นั่งอย่างเงี้ยแต่เรืออาจารย์เนี่ยแค่สองชั้นนะครับสามร้อยที่นั่งแต่มันก็มีข้อดีของมัน นะก็คือพอเรือมันไม่ใหญ่เนี่ยมันทำให้วิวเนี่ยมันสวยกว่าเวลานั่งบนเรือเนี่ยมันทำให้เห็นริมน้ำสองฝั่งเนี่ยเข้าถึงบรรยากาศริมน้ำได้ดีกว่ามากกว่าเรือลำอื่น เนี่ยมันก็เป็นจุดขายเหมือนกันนะเราก็เหมือนเทียบเขียน contrast ไงเปรียบเทียบให้เขาเห็น อ่ะสมมติใต้รูปนี้นะ นะอาจารย์อยากจะใส่ปุ่ม inbox เข้าไปนะให้ลูกค้ากด inbox มาเนี่ยนะก็ง่ายๆนะครับรูปนี้นะเราก็คลิกไปที่เพิ่มเนื้อหาใหม่นะแล้วเราก็เห็นไหมมีปุ่มเห็นไหมนะ inbox ใช่ไหมปุ่มคลิก inbox ก็คลิกได้เลย นะครับนะก็คลิกไปเนี่ยมันก็จะใส่ปุ่มเข้าไปแล้ว นะครับ อันนี้อันนี้พอดีไอตัวตัวข้อความบนปุ่มเนี่ยมันเอารหัสที่เป็นรหัสของเพจ ไอ ดี มาแต่จริงๆเราสามารถใส่เป็นไอ้ username ของเพจเราอะนะตัวชื่อผู้ใช้ของเพจเราได้นะถ้าเราจะแก้ไขไม่ให้มันเป็นตัวเลขเราก็คลิกแก้ได้เลยนะจริงๆแล้ว เนี่ยมันสามารถแก้ได้เลย นะครับ เราก็ใส่ตัวเราจะใส่เป็นข้อความก็ได้ถ้าเราไม่ใส่เป็นตัวเลขที่เป็น ไอ ดี ของเพจนะครับปกติมันจะถ้าถ้าเพจเรามันมีการตั้งไอตัว username ไว้เนี่ยเนี่ยชื่อผู้ใช้ของเพจไว้เนี่ยมันก็จะเอาชื่อที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเอามาใส่ให้เลยไม่ได้เอาเป็นตัวเลขมานะแต่พอเดเผอิญว่าเพจอันนี้เป็นเพจทดสอบนะอาจารย์ก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อผู้ใช้ไม่ได้ตั้ง username มาไว้มันก็เลยเอารหัสตัวเลขมาเนี่ยเราก็ใส่เป็นคำก็ได้นะครับคลิป inbox ใช่ไหมจองใช่ไหมนะครับ เออ ล่องเรืออย่างเงี้ยนะ จองเรือแล้วกันนะ นะจองเรือ อ่าก็เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกไปเนี่ยเห็นไหมได้ปุ่ม inbox มาแล้วนะครับง่ายๆนะเราจะใส่กี่ปุ่มก็ได้นะเทคนิคง่ายๆในการเพิ่ม conversion rate นะ นะครับก็คือใส่ปุ่มเนี่ย call to action เนี่ยปุ่ม add line ปุ่ม inbox เนี่ยเนี่ยใต้จุดที่สำคัญใช่ไหมของข้อมูลใช่ไหมจุดเด่นใช่ไหมอ่าที่เป็นแบบ unique selling point เนี่ยนะจุดเด่นพิเศษเนี่ยของสินค้าเราเนี่ยเนี่ยพอเราเฮ้ยมีจุดเด่นพิเศษเนี่ยนะหรือมีโปรโมชั่นจูงใจลูกค้าไปแล้วเนี่ยนะให้เราใส่ปุ่มใช่ไหมปุ่ม inbox ปุ่ม add line ปุ่มเบอร์โทรเนี่ยเข้าไปใต้รูปนะครับนะใต้ข้อมูลใช่ไหมที่เป็นเอ้จุดเด่นพิเศษของสินค้าเรา เพื่อให้ลูกค้าแบบกดใช่ไหมเออ add ไลน์เข้ามาหรือ inbox มาหรือสอบโทรสอบถามเข้ามาอ่ะอย่างนี้มีตอนนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นที่เป็นคู่รักนะอันนี้ถูกมากเลยนะ มาล่องเรือเป็นคู่เนี่ยนะครับนะคู่ละพันสามร้อยห้าสิบนะครับเฉลี่ยแล้วหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอง อันนี้เป็นโปรโปรแรงมากตัวนี้นะครับ อาจารย์อยากให้ไอ้ใต้เห็นไหมโปรโมชั่นคู่รักอันนี้นะเนี่ยมันมีแบบปุ่มเบอร์โทรเลยให้ลูกค้ากดโทรหาได้นะครับก็ง่ายๆแล้วก็คลิกเพิ่มเนื้อหาใหม่ใต้ปุ่มนี้เห็นไหมใต้รูปนี้เนี่ยแล้วก็ปุ่มใช่ไหมคลิกโทรเนี่ยนะครับเออแล้วก็กดเพื่อเพิ่มปุ่มใช่ไหมให้ลูกค้าโทรหาได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยต่อไปนี้ลูกค้าเข้ามาที่หน้าเว็บเราเนี่ยเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยมีพวก call to action ครบถ้วนเลย นะครับอันนี้เราเป็นแอดมินนะเราเป็นไอแอดมินของเพจเนี่ยนะตัวไอเว็บไซต์อันนี้นะ sales page อันนี้เนี่ยมันก็เลยขึ้นปุ่มให้เราแก้ไขได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าเวลาเข้ามาก็จะไม่เห็นแบบนี้นะ ลูกค้าเวลาเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาใช่ไหมเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มอย่างนี้อาจารย์ใส่ปุ่มใหญ่ๆเลยปุ่ม inbox มีโปรรูปบนสุดอันนี้นะครับ เมื่อกี้ใต้เห็นไหมใต้รูปนี้อ๋ออันนี้อาจารย์ใส่เพิ่มไปสองอันเลยนะเมื่อกี้น่าจะเผลอใส่เกินไปหนึ่งอันเราไปลบทิ้งได้นะนะครับเนี่ย หรือเราจะไปเรียงปุ่มสลับก็ได้อันนี้ใส่ไปสองอันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสามารถไปสลับตำแหน่งเอาปุ่มนี้ให้มันตกไปอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ นะเราแสดงว่าเมื่อกี้อาจารย์เผลอคลิกซ้ำไปสองรอบทั้งสองครั้งเลยมันก็เลยขึ้นปุ่มซ้ำสองครั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ลองไปกดลบออกให้ดูนะครับอย่างนี้เราใส่ใช่ไหมเข้าไปสองอันเนี่ยนะครับเราก็ลบทิ้งก็ได้ถ้าเราไม่เอาเหลือแค่ปุ่มเดียวนะครับเผอิญว่ากดเผลอกดไปมันก็เลย ติดไปสองครั้งอันนี้อาจารย์ไม่เป็นไรกดกดลบออกนะคลิกก็ลบได้เลยอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเห็นไหมคราวนี้เห็นไหมง่ายเลยต่อไปนี้ลูกค้าเนี่ยเอ้ยต่อไปนี้ตัว sales page เราเนี่ยเราอยากจะให้มี call to action เนี่ยนะปุ่ม add ไลน์ใหญ่ๆชัดๆเด่นๆเนี่ยนะครับทั้งปุ่มเบอร์โทรปุ่ม inbox ปุ่ม add ไลน์เนี่ยกดปุ๊บก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยลูกค้าก็ add ไลน์แชทเข้ามาคุยได้เลยลูกค้าก็ inbox เข้ามาคุยได้เลยนะโทรเข้ามาได้เลยนะครับ นะลองไปเล่นดูนะครับระบบมันทำไว้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับนะโอเคนะวันนี้อาจารย์ก็มาพูดสั้นๆแล้วกันนะเป็นไอ้ฟีเจอร์ใหม่ที่อาจารย์เหมือนทำเพิ่มเข้าไปนะครับจริงๆแต่ก่อนมันก็ใส่ปุ่มได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าทุกทีเราจะต้องทำรูปมาก่อนเป็นรูปปุ่ม add ไลน์รูปปุ่ม inbox แล้วก็ใส่เป็นรูปเข้าไปแล้วค่อยตั้งค่าให้มันเป็นลิงก์ให้มันคลิกได้นะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วกดปุ๊บมันก็เข้าไปได้เลยนะครับเวลา ไอตัว ไอ ดี Line เนี่ยนะไอตัว username เนี่ยนะเราไปตั้งที่หน้านี้ได้นะนะครับระบบของอาจารย์เนี่ยมันจะมีหน้าให้เราตั้งค่านะครับถ้าเราเปิดไปที่เมนูหน้าเว็บอันนี้นะนะครับหน้าติดต่อเรา อ่าตรงหน้าติดต่อเราเนี่ยมันจะมีให้เราใส่ไอตัว ไลน์ ไอ ดี Facebook username เนี่ยนะชื่อผู้ใช้เราไปใส่เพิ่มได้ เห็นไหมมันจะมี ไลน์ ไอ ดี อยู่เนี่ยเราก็ไปใส่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเอา ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้ไปใช้เวลาตั้งค่าปุ่ม add ไลน์ ลูกค้าก็ add ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้มานะครับเหมือนกันนะ Facebook ไอ ดี ก็คือ Facebook username มาแหละนะครับเราก็เอาตัว username ของเพจเนี่ยมาใส่ นะชื่อผู้ใช้ของเพจเราถ้าชื่อผู้ใช้ของเพจเราเห็นไหม Dinner ดี ไอ City เราก็ใส่ไป นะ Dinner เห็นไหม ดี ไอ City อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไป แค่นั้นเองนะครับแล้วเราก็กดบันทึกเนาะข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีให้บันทึกอยู่ ยืนยันไปกดยืนยันไป เนี่ยเรียบร้อยเรามาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะไปไปตั้งค่าตรงหน้าติดต่อเรานะว่า ไอ ดี ไลน์ เราอะไรเห็นไหม ไอ้ username ไหมชื่อผู้ใช้ของเพจเราอะไรที่หน้าติดต่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ปุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะดึงไอ้ตัว username นะไอ้ตัว ไลน์ ไอ ดี ใช่ไหมตัว Facebook username จากตรงนี้ที่เราตั้งค่าตรงติดต่อเนี่ยไปใช้เลยนะเวลาไปสร้างปุ่ม add ไลน์ปุ่ม inbox ให้นะครับเบอร์โทรก็เหมือนกันนะเวลาเราใส่เบอร์โทรก็ใส่ตรงหน้าติดต่อเนี่ยแหละนะครับโอเคนะครับไปไปลองเล่นดูแล้วกันวันนี้อาจารย์มาแบบพูดสั้นๆนะครับแต่แต่อย่าดูถูกนะครับปุ่ม call to action เนี่ยนะปุ่ม add line ปุ่ม inbox เนี่ยมันมีผลจริงๆ ทำให้ลูกค้าแบบว่ากด inbox ได้ง่ายๆเห็นไหม กด add line ได้ง่ายๆเลยนะพอปุ่มมันใหญ่ปุ่มมันเด่นเนี่ยเห็นไหมพอปุ่มมันใหญ่ปุ่มมันเด่นเนี่ยมันก็จะกดได้ง่าย นะมันก็ทำให้ลูกค้าทักมาง่ายไงนะมันก็มีโอกาสทำให้เราแบบว่าไปปิดการขายในแชทได้ดีขึ้นเนอะจำนวนคนทักมาเยอะนะครับมันก็มีโอกาสปิดการขายในแชทได้มากขึ้นไง แต่เดี๋ยวเราต้องไปตอบแชทให้เก่งด้วยนะ นะอาจารย์เคยพูดก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าระบบของอาจารย์เนี่ยนะมีเครื่องมือในการสร้าง chat flow ด้วย เวลาลูกค้าทัก inbox มาเนี่ยแทนที่เราจะต้องมาส่งข้อมูลเองเนี่ยนะ นะเราไม่ต้องเลยเราไปเตรียม flow คำตอบเอาไว้ได้เลยใส่ เนี่ยตัวชุดคำตอบเตรียมเอาไว้ใส่ข้อความใส่รูปภาพอย่างเงี้ยได้เลยแล้วเวลาลูกค้าทักใช่ไหมกดปุ่ม inbox มาปุ๊บเนี่ยนะเนี่ยเราก็แค่ส่งข้อมูลใช่ไหมให้ลูกค้าเนี่ยเนี่ยไอตัวสคริปต์ในการตอบแชทยาวๆเนี่ยเพราะจะปิดการขายในแชทมันต้องมีชุดคำตอบมีสคริปต์ของคำตอบที่เราเตรียมมาไว้ใช่ไหมนะครับเออยิ่งยิ่งตัวสคริปต์ในการตอบแชทเนี่ยมีประสิทธิภาพมีพลังในการขายสูงเนี่ยนะมันก็จะปิดการขายได้เพิ่มแต่บางทีสคริปต์ในการตอบแชทที่มันปิดการขายได้ดีๆเนี่ยมันจะยาวไงเราต้องส่งข้อมูลเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามานั่งส่งเองมันก็เสียเวลา เนี่ยอาจารย์ก็เลยทำตัวโปรแกรมที่มันส่งง่ายๆอ่ะเนี่ยเรากดปุ่มเดียวมันจะส่งชุดคำตอบที่เราเตรียมไปได้เลยนะชุดคำตอบเราจะเตรียมไว้ยาวแค่ไหนก็ได้จะมีรูปภาพเป็นสิบรูปมีข้อความแบบสิบข้อความอย่างเงี้ยกดปุ่มเดียวมันก็จะส่งอัตโนมัติไปเลยนะเพราะฉะนั้นแอดมินเนี่ยอย่างเหมือนอย่างอาจารย์เนี่ยมันมีขายสินค้าหลายอย่างนะแอดมินอาจารย์ไม่ได้ตอบแต่ล่องเรืออย่างเดียวตอบสินค้าตัวอื่นด้วย นะครับแค่ล่องเรืออย่างเดียวเนี่ยก็มีคน inbox add ไลน์เป็นร้อยต่อวันแล้วนะครับเนี่ยยังไม่รวมไอ้ตัวสินค้าตัวอื่นธุรกิจตัวอื่นนะนะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ไม่มีระบบเอามาช่วยในการส่งใช่ไหมตัวชุดคำตอบไวๆเนี่ยแบบกดปุ๊บแล้วมันส่งอัตโนมัติเลยเนี่ยนะครับแต่แอดมินก็ต้องคอยตอบด้วยนะไม่ใช่แบบให้แอดใช้แชทบอทในการคุยกับลูกค้าอย่างเดียว นะการใช้แชทบอทในการคุยกับลูกค้าอย่างเดียวเนี่ยยอดขายมันมีโอกาสจะปิดการขายได้น้อยกว่า นะจริงๆนะมันต้องมีแอดมินที่เป็นคนจริงๆคอยตอบคู่กันเนี่ยแต่เราใช้ไอ้ตัวระบบแบบอย่างเงี้ยมาช่วยในการส่งชุดคำตอบให้มันส่งได้ไวไงเพราะนั้นแอดมินก็สามารถส่งคำตอบพร้อมกันเนี่ยคนทักมาเป็นสิบพร้อมกันก็ส่งได้เลยเนี่ยเพราะมันกดแค่ปุ่มเดียวมันก็ส่งได้หมดเลยนะครับไปลองเล่นดูในคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์มีทำเป็นวิดีโอสอนเอาไว้แล้วนะไอตัวระบบแชทบอทของอาจารย์เนี่ยมาช่วยในการแบบเอ๊ะส่งใช่ไหมในการส่งข้อความในการปิดการขายไวๆอ่ะนะครับ